อ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้ได้ยินเสียงกันใช่ไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงยังไงฝากรบกวนกด1ได้นะคะ ขออนุญาตแชร์ลิงก์ก่อนแป๊บนึงนะคะ อ๋อสวัสดีคนดูทั้ง3ท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ น่าจะเจอแพรแค่คนเดียวเนาะพอดีว่าอาจารย์ตั้มค่ะแกยังไม่หายจากโควิดนะคะ ของแพรก็ นอนซมมาอาทิตย์หนึ่งก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็เหมือนกับ ชีวิตใหม่ เหมือนกับกลับมาสู่โลกภายนอกเนาะ หลังจากที่นอนซมไป1อาทิตย์ โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยว ลา แพรน่าจะเริ่มที่ 4 ทุ่มตรงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอซิด อ๋อได้ยินใช่ไหมคะ เดี๋ยว จะเริ่มสักประมาณ 4 ทุ่มตรงนะคะ ก็ จะอัปเดตราคาทองแล้วก็มุมมองของแพรต่อราคาทองที่วันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะว่าจะมี อะไรยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้ก็อาจารย์ตั้มไม่มาก็ ปกติพูดแพรพูดไม่ค่อยถ้าไม่มีอาจารย์ตั้มอย่างเงี้ยค่ะจะพูดได้ค่อนข้างน้อย อันนี้ราคาบิตคอย เอาเป็นราคาทองนะคะ พอดีแอบ sell บิตคอยตามเทรนไว้พอดีไปลองอ่าน ไอตัวบทความอันนึงอะค่ะมาแล้วก็เขา ให้ มุมมองในด้านเทรนเนี่ย เขาให้มุมมองในด้านเทรนได้แบบ อ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันมีวิธีมองแบบนี้ด้วยนะแบบเนี้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแจ็ค อันนี้ได้ยินเสียงกันชัดเจนเนาะ ก็บทความที่แพรไปอ่านมาค่ะ เขาจะให้มุมมองเรื่องเทรนเขาก็จะมีวิธีดูเทรนเนี่ย พอไปอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันมีวิธีดูแบบนี้ด้วยนะอย่างเงี้ย ปกติอะค่ะเราจะ เคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเอ้ยถ้าเทรนเป็นขาขึ้น ถ้าเทรนเป็นขาขึ้นนะคะ มันก็จะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ High higher high แล้วก็ higher low higher high และ higher low คืออะไร ก็คือราคา high จะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ และ low ก็จะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเป็นขาขึ้นเนาะ ส่วนถ้ามันเป็นขาลงอะค่ะ ราคาค่ะจะทำ higher low และ lower low ก็คือถ้ามันเป็นขาลงใช่ไหมคะ มันก็จะทำจุด high เนี่ยต่ำลงเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ จุด high เนี่ยก็จะต่ำลงเรื่อยๆ จุด low เนี่ยก็จะต่ำลงเรื่อยๆ พอฟังอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามองยาก แต่ไปอ่านไอ้บทความหนึ่งเนี่ยมา เขาให้ความเห็นได้ เอ้ย เขาให้มุมมองอะค่ะ ค่อนข้างดีเลย ก็คือ อันนี้แอบ buy มาด้วยเนาะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะคะว่าทำไมแอบ buy มา อ๋อ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊ก ก็มุมมองที่เราไปอ่านมาเนาะ เขาให้มุมมองเนี้ยมา มันก็แบบ เอ้ย มาลองสังเกตดูมันจริงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ระยะการขึ้นของมันนะคะ จะระยะเยอะกว่าขาลง และในฝั่งขาลงก็ตามเช่นกันนะคะ คือถ้าตอนมันลงอะ ระยะมันจะเยอะกว่าตอนขึ้น เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูนะคะ อย่างตอนขึ้นตรงนี้ถึงตรงนี้ 4,000 จุดใช่ไหมคะ แล้วตอนลงใช่ไหม ตอนลง 3,000 กว่าจุด ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ 4,000 อันนี้ 3,000 อันนี้ 7,000 ดูเป็นอย่างนี้ดีกว่า ถ้ากลมๆนะคะ จาก low ไป high เนาะ อันเนี้ย 5,000 อันนี้มาถึงตรงนี้ 4,000 อันนี้มาถึงตรงนี้ 4,000 กว่า ก็มองไม่ค่อยออก ตรงเนี้ย 5,000 ตรงเนี้ย 7,000 อันนี้ขาขึ้น 5,000 พอตอนลงนะคะ 7,000 แต่ช่วงที่เรามองจะไม่ค่อยออกค่ะ จะเป็นช่วงไซด์เวย์เนาะ ช่วงไซด์เวย์ขาขึ้นกับขาลงอ่ะ จะใกล้เคียงกันนั่นเอง แต่ว่าพอมันเป็นเทรนด์แล้วอะค่ะ วิธีการวัดเทรนด์เนี่ย ก็เลยได้มุมมองใหม่นะคะ คือวิธีการวัดเทรนด์เนี่ย ของเขาเนี่ยก็จะบอกว่า เอ้ย ถ้ามันเป็นขาลงเนี่ย ระยะการขึ้นเนี่ย จะน้อยกว่าระยะการลง เห็นไหมคะ 5,000 กับ 7,000 น้อยกว่าอยู่แล้ว อันนี้ 5,000 กับ 7,000 กว่า ก็น้อยกว่าถูกไหมคะ อันนี้ 2,000 กว่ากับก่อนที่จะหลุด 1,800 เนี่ยค่ะ 8,000 ระยะการลงของมันนะคะจะเยอะกว่าระยะการขึ้นเนาะอ๋อสวัสดีค่ะลูกพี่ตั้ม ลูกพี่ตั้มน่าจะไม่มีเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันเป็น sideway เห็นไหมคะ ระยะมันจะพอๆกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีเนี้ยที่เรามองว่าค่อนข้างน่าจะมีประโยชน์กับคนที่มองเทรนไม่ค่อยออกแบบแพรวนะคะ บางทีแพรวก็มองเทรนไม่ค่อยออก บางทีก็ต้องเอาmoving average เข้ามาช่วยจับ แต่มันก็จะมีวิธีนี้อยู่เหมือนกันเห็นไหมคะ ก็คือเขาบอกว่าลองไปดูกราฟ ลองไปดูมุมมองช่วงที่ผ่านมาว่ามันเป็นเทรนแบบไหน โดยการวัดดูค่ะปึ๊บ อันนี้ 2,000 กว่า อันนี้ 8,000 7-8,000 เห็นไหมคะ ภาพรวมภาพใหญ่ค่ะ มันก็จะเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่นี่มันก็มองออกง่ายเนาะ ขึ้นนิดเดียวลงเยอะ แต่ตรงเนี้ยค่ะ ที่มันมองยาก ดังนั้นเนี่ยการวัดระยะตรงเนี้ยก็ช่วยเราได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะคะ แล้วสาเหตุที่แพรกด buy ตรงนี้คืออะไร อันนี้แอบสวนอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแพรไปดูใน time frame day เนาะ ใน time frame day เนี่ย เห็นไหมคะว่าตัว RSI อะค่ะ มันร่วงลงมาต่ำกว่า 30 ร่วงลงมาต่ำกว่า 30 ก็คือมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า oversold เนาะ แล้วเป็น oversold ใน time frame day อะค่ะ แล้วก็เลยกลับมา bias buy ละ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ RSI เนาะ ที่ไม่ใช่แค่ RSI ค่ะ เพราะว่าไอ้จุดเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ มันเป็นจุดแนวรับที่ลงมาเนี่ยค่ะ หลายครั้งละ ลงมา test หลายครั้งแล้วกลับขึ้นไป แล้วก็ลงมา แล้วก็กลับขึ้นไป แต่ว่าจะกลับขึ้นไปเยอะแค่ไหนอะค่ะ ก็คือสุดท้ายก็ต้องให้มันผ่าน 1,800 ก่อนอยู่ดี เพราะ 1,800 อะค่ะ จะเป็นตัวที่เป็นจุดที่แบบ 1,800 ถึง 1,805 เนาะ Range กลมๆก็ 1,800 1,800 ถึง 1,805 เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็น range เป็นจุดที่ จะต้องขึ้นไป test ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆอยากได้เอาตัวเลขเป๊ะๆอะค่ะ ก็ดูที่ 1,800 ก่อนก็ได้ นะคะ เพราะว่าตอนมันหลุด 1,800 เนี่ย ก็คือร่วงยาวเลย ช่วงเดือน 6 เดือน 5 เดือน 6อะค่ะ 2 เดือนเนี้ย พยายามลงมา test 1,800 แต่ไม่เคยหลุดเห็นไหมคะ อันนี้ time frame day นะคะ 2 เดือนเนี้ย พยายาม ลงไป test 1,800 แต่ไม่หลุด พอเดือนนี้ค่ะหลุดลงมาแล้วก็คือหลุดเลย หลุดเป็นแท่งแดงยาว 2 วันติดเลย ถ้าถามว่าวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ ราคามันจะไปทางไหน มันจะไม่ลงอีกแล้วใช่ไหม อันนี้คือเป็นอะไรที่ ต้องบอกตามตรงว่าแพรไม่รู้อนาคตเลยนะคะแพรตอบไม่ได้เลย ก็คือ ถ้ารู้ อนาคตอะค่ะแพรก็ขายบ้านมากด all in buy ไปแล้ว กด AI อะนะคะ กด AI AI all in เนาะ กด all in buy ไปแล้ว แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่รู้อะค่ะ พอเราไม่รู้และเรามี indicator เพื่ออะไร indicator ที่เอามาใช้อะค่ะ เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจเนี่ยแหละค่ะ แพรกด buy สวนเข้าไป เพราะว่าตัว RSI เนี่ยค่ะ มัน RSI ใน time frame day นะคะ มันต่ำกว่า 30 ปกติอะค่ะ RSI อย่างที่แพรบอก แพรจะใช้ ถ้ามันอยู่ใน range 30 ถึง 50 เนี่ยค่ะ จะ bias โซน buy ถูกไหมคะ แต่พอมันหลุด 30 แล้วเนี่ย เอ้ย bias โซน sell เนาะ เพราะว่า RSI อยู่ที่อยู่ช่วง 30 ถึง 50 เนี่ย น่าจะเป็นมุมมองที่คนกำลัง sell bias sell กันอยู่ คนส่วนใหญ่ bias sell กัน RSI ก็เลยอยู่ใน range นี้ลงต่ำ แต่พอ RSI ต่ำกว่า 30 ลงมาเนี่ย แปลว่าคนส่วนใหญ่อะ หลายๆคนอะเขาขายกันไปละ แล้วดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไปกด sell ตามอะ มันก็ได้แหละ แต่ว่าคนอื่นเขา sell กันไปแล้ว คนอื่นเขาขายกันไปแล้วแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีทางเลือกให้เลือก2ทางคือนั่งรอดูดีกว่า รอให้ราคามันเลือก รอให้ราคาเขาอะค่ะ เลือกทางเลือกเทรนไปก่อน ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กันอยู่ใช่ไหมคะ ว่าเฮ้ยจะลงต่อไหม หรือจะ กลับขึ้นไป หรือจะยึกยักอยู่แถวนี้ แต่มุมมองของแพรวค่ะ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ชี้นำหรืออะไรนะคะ มุมมองส่วนตัวก็คือแพรว bias buy นั่นเอง เพราะว่าแพรวดูจาก RSI แพรวดูจาก Indicator แพรวใช้ Indicator อะค่ะ เป็นตัวที่ช่วยตัดสินใจ เพราะแพรวไม่รู้อนาคตถูกไหมคะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่เก๋ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีใครอยากถามตรงไหนอะค่ะถามมาได้เลยนะคะ แล้วถ้าถามว่ามันจะไป ตรงไหนอีกเนี้ยค่ะ ตอบเลยว่าไม่รู้ค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าถ้า มันไปถึง 1,800 แล้วเราจะทำยังไงต่อถ้ามันหลุดลงไปถ้ามันไม่ไปตามแผนเราล่ะเราจะทำยังไงต่อ เวลาเราเทรดนะคะเราต้องวางแผนพวกนี้ไว้ ถ้ามันลงไปอีกเราจะทำยังไงต่อในวันจันทร์ เราจะเลือกที่จะ stop loss เลยไหมแล้วก็รอดูท่าที หรือ มันจะเป็นการที่เราแบ่งไม้เข้า แบบนี้ก็ได้นะคะได้เหมือนกัน อันนี้ Bitcoin พอดีแย่แย่แย่ไม้เซลเข้ามาเล่นๆบ้างนะคะอันนี้ เล็กๆเพราะว่าปิดไปดีกว่าเดี๋ยวน่าจะไปเล่นเกม พอดีว่า Bitcoin อันนี้เป็น bias ที่กดเล่นๆไม่ได้ มีอะไรซับซ้อนเลย <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> พอดีเราเป็นโควิด ยังไม่หายดีนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรค่ะอยากให้ถามเข้ามาเลยอยากให้เข้ามาช่วยคุยหน่อยนะคะพอดีว่าวันนี้ ลูกพี่ตั้มยังไม่ว่างเข้ามาคุยเนาะ อาจารย์ตั้มยังนอนซมอยู่นะคะ <coughs> แต่ก็เข้ามาทักทายละ <coughs> อ๋อพี่เก๋ก็เป็นใช่ไหมคะช่วงนี้เหมือน โควิดอะค่ะระบาดค่อนข้างหนัก <coughs> แพลเป็นนอนซมอะค่ะตั้งแต่วันจันทร์ละ แล้วก็นอนซมเสร็จแล้ว <coughs> งั้นเดี๋ยวไลฟ์อีกสักพักก็ได้ <coughs> โอ๊ย อะไรเนี่ยอยู่ดีๆไอเฉย คือแพลนอนเป็นผักเหมือนจันตั้มอะค่ะวันจันทร์อังคารอย่างเงี้ยจริงๆวันอังคารอะหายแล้วแล้วก็ดีขึ้นแล้วอย่างงี้ดีกว่าไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วแล้วเราก็ไปกินไอติม ก็สั่งไอติมมากินแบบไม่ได้อันเดียวสั่งมากินหลายอันแล้วก็คืนนั้นก็กลับมาเป็นไข้อีก แล้วก็อีกวันก็หาย แล้วก็อีกวันก็หายแล้วก็อีกวันก็กลับมากินไอติมอีก อ๋อจริงด้วยค่ะสปอนเซอร์น้ำขิงน่าจะต้องเข้าแล้วนะคะ มุมมองของทองของแพรวในวันพรุ่งนี้แผนการเรียกว่าแผนการเทรดดีกว่าค่ะ แผนการเทรดแพรวก็จะ buy and buy นะคะ ช่วงนี้จนกว่า มันจะ หลุด ถ้าจุด stop loss นะคะ ถ้าใครที่อยาก stop loss ก็จุด stop จริงๆนะคะ สั้นๆ จุดเนี้ยเป็นจุดที่เรามองว่า RR ค่อนข้างคุ้มนะคะ เพราะว่ามัน ถ้าเข้าตรงนี้เรามองว่าแพรจะมันน่าจะนะคะ ใช้คำว่าน่าจะ ดังนั้นเนี่ย พอมันเป็นคำว่าน่าจะเนี่ย เราต้องมีแผนเผื่อว่าถ้ามันไม่ขึ้นไปถึงไอ้ 1,800 ตรงที่เราคิดเนี่ย เราจะทำยังไง จุดเนี้ย RR ค่อนข้างคุ้ม ก็คือถ้ามันหลุดโซนเนี้ยค่ะ โลเดิมเนี่ยค่ะ ก็จะ stop loss ออกมาดูก่อน เพราะมันอาจจะลงไปอีกก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าตลาดเนี้ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอน มันอยู่ในเลนจ์ 1,700 ถึง 2,000 เนี่ย 1,700 วูบไป 2,000 เนี่ย มา 2 ปีแล้วเนาะ มันอาจจะลงไปอยู่โซนเดิมก็ได้ โซนเดิม 1,600 1,700 แบบเดิมก็ได้ ถูกไหมคะ อันเนี้ย 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย 7,800 เนาะ 1,800 ปลายๆถึง 1,900 เอาเป็นกลมๆ 1,700 ถึง 1,900 แล้วกัน นะคะ กลมๆก็จะประมาณนี้เนาะ ที่ส่วนใหญ่ที่มันวิ่งในช่วง เยอะๆ ถ้าดูด้วยตานะคะ ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีแวบๆขึ้นไป 2,000 แค่ 2 ครั้ง 2 ครั้งก็จะเป็นตอนโควิดไครซิสกับตัวสงครามรัสเซียยูเครน ใช่ไหมคะ นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันใหญ่ๆจริงๆ มันถึงจะกระชากให้ราคามันแบบ บ้าบออะไรขนาดนั้น ส่วนไอ้ตัวเส้นสี น้ำเงินเส้นปะเนี้ยค่ะ ของแพรวอันเนี้ยเป็น ATR แพรวเอามาใส่ดูว่า ช่วงนี้ตลาดมีความผันผวนเยอะหรือเปล่า พอดีแพรวมีระบบที่เรียกว่าแอบเทรดในที่ทำงานอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยต้องเอา ATR เข้ามากรองด้วย เพราะไอ้ตัวระบบนั้นนะคะ คือ ทุกระบบอะค่ะ มันจะมี ช่วงเวลาที่ทำเงินได้ดี และช่วงเวลาที่ทำเงินได้แย่ ไอ้ตัวระบบที่ แอบเทรดในที่ทำงานของแพรวอะ ไอ้ตัวระบบนั้นมันจะทำงาน มันทำเงินได้ดีในช่วง ที่ตลาดมีความผันผวนต่ำ ดังนั้นเนี่ยแพรวก็เลยไม่รู้ว่า แพรวไม่รู้ไงคะว่าช่วงไหนที่ตลาดผันผวนต่ำ ก็เลยเอาไอ้ตัว ATR เนี้ยมายัดใส่ เพื่อช่วยดู ATR เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกรองความผันผวนเนาะ นะคะถ้าอะไรช่วงไหนที่แบบความผันผวนพีคๆแบบนี้มันก็จะ ATR ก็สูง ก็ไม่ต้องเทรดช่วงนั้นไม่ต้องใช้ระบบนั้นช่วงนั้นแบบนี้ดีกว่า ก็ไปใช้ระบบอื่นนะคะที่ระบบที่เขาแบบชอบความผันผวน คือการที่จะเอาเครื่องมืออะไรมายัดใส่พวกนี้ค่ะเราต้อง รู้ด้วยว่า เราเอาใส่ทำไมไม่งั้นเดี๋ยวรกหูรกตาเราเนาะ แพรมองว่ามันน่าจะลงสุดแล้วนะคะ สำหรับมุมมองแพรวนะ มุมมอง bias ตามแพรว bias ตาม indicator เลยของแพรวคือง่ายมาก indicator บอกว่า มันอยู่จุดเนี้ย แถวแถวเนี้ย แล้วมันก็ใกล้ๆ low เดิมโซน low เดิมอย่างเงี้ย แพรวก็ bias buy แล้วเนี่ยค่ะดูออเดอร์เป็นหลักก็ได้ buy ออเดอร์ buy มาละ อันนี้ก็ buy เลยแล้วก็ถามว่าถ้ามันหลุด มันก็ต้องหลุด low เนี้ยค่ะไป1830เนี่ยค่ะอันนี้แพรก็ตั้ง alert ไว้ อันนี้คือตั้ง alert นะคะถ้าราคามันต่ำกว่าไอ้ low เดิมตรงเนี้ย มันก็จะดังตึงตึงตึงให้เรารีบมาดูอันนี้ตั้งเผื่อว่าช่วงนั้นเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ตามแบบนี้ค่ะจะเข้ามาดูเพราะว่า แพรไม่ชอบ stop loss ไม่ชอบ stop loss ตั้ง stop loss อย่างนี้ดีกว่า ก็จะชอบมาปิดมืออะค่ะเพราะว่าบางทีอะมันราคามันลากลงไปอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าเราตั้ง stop loss ที่ 1,800 ปุ๊บ เดือนเนี้ยค่ะเห็นไหมคะมันราคามันเด้งลงมาแตะ 1,800 ตั้งหลายครั้งแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไป เห็นไหมคะถ้าเราตั้ง stop loss ไว้อะค่ะ ก็โดน อันนี้ก็โดนกิน stop loss แล้วหัวร้อน แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มี stop loss นะคะ <coughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่มี stop loss เลยเนี่ยค่ะหลุด 1,800 มาเนี่ย โดนลากไปจนเนี้ย173กว่าค่ะ <coughs> อันนี้ถ้าใครไม่มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวแพรวน่าจะ ต้องมูฟก่อน นะคะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน อาทิตย์หน้าค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ <coughs> อยู่ดีๆกลับมาไอเฉย